ช่วงปลายเดือนตุลาคม จะมีเทศกาลที่เรียกว่าฮาโลวีนหรือเทศกาลปล่อยผีตามธรรมเนียมของต่างประเทศ ถ้าในวงการเกมช่วงฮาโลวีนก็จะมีเกมสยองขวัญที่ผู้เล่นมักจะหามาเล่นกัน คลิปนี้ผมก็เลยจะมาแนะนำเกมสยองขวัญที่อยากให้ทุกคนได้ลองเล่น จะมีเกมอะไรบ้างเดี๋ยวมารอดูกันนะครับ เข้ามาชมแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจกับช่องผมด้วยนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับอ่ะไปกันเลยครับ ไปกันเลย PotaePUF Shop ขายโค้ดเกม Steam EA Rockstar Ubisoft ราคาถูก และขาย Steam Wallet ในโซนไทย สนใจสั่งซื้อได้ที่ Facebook Page PotaePUF Shop ขายเกมราคาถูก ลิงก์อยู่ใน description ครับผม เกมแรกครับมีชื่อว่า Resident Evil เกมสยองขวัญเอาตัวรอดพัฒนาจัดจำหน่ายโดย Capcom เกมซีรีส์นี้เอาจริงๆมีเกือบ สามสิบ เกมแล้ว ถ้าไม่นับภาค เก้า Requiem ที่จะขายในปีหน้า ตัวเกมมีทั้งภาคหลัก ภาคเสริม ภาค spin-off ออกมามากมาย ถ้าจะเล่นภาคคลาสสิก ภาค หนึ่ง สอง สาม จี โอ จี มีขาย โดยหลายคนก็ลง mod ภาคคลาสสิกกันไปเล่นก็มี พวก Bioland อะไรพวกนี้ หรือจะเล่นภาคหลักปกติ พวก Zero หนึ่ง สอง สาม Remake สี่ต้นฉบับและก็ Remake ภาค ห้า ที่คริสต่อยหิน ภาค หก รวมเหล่าอเวนเจอร์ ภาค เจ็ด ก็กลับมาสยองแบบถึงใจด้วยมุมกล้อง เอฟ พี เอส ภาค แปด Village ก็ขยายต่อภาค เจ็ด ที่มีการสำรวจมากขึ้น หรือหลายคนก็อาจไปเล่นภาคเสริมอย่างภาค Revelations ทั้ง หนึ่ง และ สอง ที่เล่าเรื่องเป็น episode เหมือนกับเราดูซีรีส์ก็สนุกไปอีกแบบ แต่ถ้าอยากได้ภาค spin-off ที่น่าสนใจ ก็จะมีทั้งภาค Outbreak ภาค Dead Aim ก็พอเล่นสนุกได้อยู่ ถ้าใครเป็นแฟน อาร์ อี ก็คงได้ผ่านเกมพวกนี้กันมาหมดแล้ว ตัวผมก็ด้วย แต่ถ้าใครที่อยากลองเล่นเกม อาร์ อี หรือผีชีวะ ก็ไปหาซื้อกันได้นะครับ แนะนำช่วงลดราคานะครับผมคุ้มๆเลย เกมที่สองครับมีชื่อว่า Dead Space เกมสยองขวัญเอาตัวรอดพัฒนาโดย Visceral Games จัดจำหน่ายโดย อี เอ ผมว่านี่ก็เป็นเกมสยองขวัญที่เหมือนเอา Resident Evil สี่ มาต่อยอด และก็ทำออกมาได้ดีเลย เกมภาคแรกถือว่าหลอนมากศัตรูทุกตัวการ jump scare เล่นงานผมประจำเลย ภาคสองก็ก็ถือได้มากหน่อย มีบทใหม่ๆเพิ่มเข้ามา อย่างพวกการลอยในพื้นที่สุญญากาศก็ทำได้ดี ฉากโหดในเกมก็มีให้เห็น แต่ว่าเกมภาคสามมันก็สนุกไปอีกแบบ ด้วยความที่เกมมีระบบ co-op ทำให้ต้องช่วยเหลือกัน และทั้งสองตัวละครอย่างไอแซคและก็จอห์นคาร์เวอร์จะเจอเหตุการณ์บางอย่างที่ไม่เหมือนกัน แต่ถ้าจะเอาใหม่หน่อยก็คือ Dead Space หนึ่ง Remake ที่เพิ่งวางขายไป ก็ถือว่าทำผลงานได้ดี แต่ก็อยากให้ทุกคนมาลองเล่นกัน ผมว่าหลายคนอยากได้ Dead Space ภาคใหม่ เพราะว่าเห็นคุณเกนสโกฟิลพูดถึงเกมนี้ในงาน Thailand Game Show สองพันยี่สิบห้า ที่เพิ่งจัดไปล่าสุดด้วย ก็หวังว่า อี เอ จะไฟเขียวทำ Dead Space ภาคใหม่ ในยุคที่ อี เอ มีการเปลี่ยนแปลงนะครับ เกมที่สามครับมีชื่อว่า Clock Tower เกมสยองขวัญเอาตัวรอด ถ้าในภาคเก่าๆ เกมจะเป็นเกมแนวเอาตัวรอดผสม point and click ที่ต้องคลิกสำรวจเก็บของและซ่อนตัว ถ้าในภาคแรกจะมีศัตรูชื่อว่า Scissor Man มาคอยไล่ล่าเรา ที่คนไทยบางคนชอบเรียกกันว่าไอ้กรรไกรหรือคนตัดหญ้า ภาค สอง อย่าง Struggle Within ก็เป็นอีกภาคที่เนื้อเรื่องต่อจากภาคแรก ที่ตัวเอกเป็นโรคหลายบุคลิกรวมถึงภาค สาม ที่ภาคนี้ทำโดย Capcom และก็ Sunsoft รวมกับ พี เอส สอง ที่เล่นเป็นทายาทนักรบหญิง และไปต่อสู้กับปีศาจ ภาคสามนี่ถือว่าแปลกมาก และก็ไม่มีภาคใหม่อีกเลย จริงๆ ตอนนี้มีเกมภาค Rewind ที่เป็นการ remaster วางขายใน Steam แล้วก็คอนโซล ก็ไปหามาเล่นกันได้นะครับ สนุกท้าทายและโคตรคลาสสิกครับ เกมที่สี่ครับมีชื่อว่า Silent Hill เกมสยองขวัญเอาตัวรอดจัดจำหน่ายโดยโคนามิตำนานเมืองหาผีที่อยู่มาเกิน ยี่สิบห้า ปีหลายคนจะรู้จัก Silent Hill ที่เป็นเวอร์ชันหนัง แต่เวอร์ชันเกมที่คือต้นตำรับเลย เกมภาคแรกลง พี เอส หนึ่ง ได้เล่นเป็นแฮร์รี่เมสันที่ต้องตามหาลูกสาวที่หายไป แต่ก็ภาคแรกก็กำลังจะรีเมคจากทีมงาน Bloober Team ก็รอกันได้นะครับ ส่วนภาค สอง ต้นฉบับลง พี เอส สอง และก็ พี ซี ได้เล่นเป็นเจมส์ซันเดอร์แลนด์ที่ต้องมา Silent Hill เพื่อตามหาภรรยาของเขา ส่วนภาค สาม ได้เล่นเป็นฮีเทอร์เมสันลูกสาวของแฮร์รี่จากภาคแรก ที่ต้องหาความจริงว่าทำไมถึงอยู่ที่ Silent Hill ภาค สี่ The Room ที่ได้เล่นเป็นเฮนรี่ทาวเชนที่ต้องหาความจริงกับห้องแปลกๆในอพาร์ตเมนต์ซึ่งเกมนี้ จี โอ จี มีขายนะครับ จริงๆมันจะมีภาค Homecoming แล้วก็พวกภาค Downpour ซึ่งอันนี้ก็จะหาเล่นยากหน่อย แต่พวกภาคอย่าง Shattered Memories แล้วก็ภาค Origins ที่เป็นภาคขยายเนื้อเรื่อง ก็ยังพอหาเล่นได้อยู่ รวมถึงภาค Short Message ที่เป็นเกมสั้น ปูทางไปยัง Silent Hill ในยุคใหม่ รวมถึงเกมภาคล่าสุดอย่าง Silent Hill F ที่ก็โด่งดังและเป็นกระแสที่พูดถึงกันด้วย ถ้าอยากเล่น Silent Hill ภาคต่างๆ ก็ลองไปหาเล่นกันได้นะครับ เกมที่ห้าครับมีชื่อว่า Amnesia เกมสยองขวัญเน้นเอาตัวรอด พัฒนาจัดจำหน่ายโดย Frictional Games ถ้าเอาภาคหลักก็จะมีภาค The Dark Descent ที่จะรับบทเป็นแดเนียลที่ต้องไปสำรวจปราสาทเก่าแก่ มีการแก้ปริศนา ประคองสติไม่ให้จิตหลุด และหนีพวก monster ต่อมาคือภาค A Machine for Pigs จะได้เล่นเป็น Oswald Mandus ตามหาเด็กที่หายไปในโรงงานใต้ดินของกรุงลอนดอน ภาค Rebirth จะได้เล่นเป็นทาซีเตรียนนท์ที่ต้องเอาตัวรอดในทะเลทรายในแอลจีเรีย พร้อมกับความทรงจำที่หายไป และก็ภาคล่าสุดอย่างภาคบังเกอร์ ที่จะอยู่ในสงครามโลกครั้งที่หนึ่ง รับบทเป็นอองรีเคลมง เข้าไปในบังเกอร์ปริศนา และหาทางออกจากที่นี่ ใครสนใจเกมสยองขวัญแบบเพียวๆเลย Amnesia ถือว่าพร้อมเสิร์ฟนะฮะ ก็ไปหาเล่นกันได้นะครับ เกมที่ หก ครับมีชื่อว่า Dead Rising เกมสยองขวัญเอาตัวรอดบวกความฮาพัฒนาโดย Castle View จัดจำหน่ายโดย Capcom ผมมองว่ามันคือ อาร์ อี เวอร์ชันตลก ที่ทำให้เราปราบซอมบี้และไปค้นหาความจริงของเรื่องราวต่างๆ ภาคแรกจะเล่นเป็นแฟรงค์เวสต์หนุ่มช่างภาพที่ไปยังวิลาเมตมอลล์เพื่อเก็บข้อมูลจากเหตุการณ์ซอมบี้พร้อมกับเรื่องวุ่นวายในห้างนี้ ภาค reboot ก็มีให้เล่นด้วยนะ ภาคสองจะเล่นเป็นชักกรีน หนุ่มนักซิ่งที่ต้องหาเงินและยา มารักษาลูกสาวจากการติดเชื้อซอมบี้ และเรื่องวุ่นวายใน Fortune City ส่วนภาค Off the Record ก็เป็นภาค What If ที่ได้เล่นเป็นแฟรงค์เวสต์แทน ภาค สาม จะเล่นเป็นนิกรามอสที่ต้องหลบหนีเอาตัวรอดจากลอสเพริดอสพร้อมกับค้นหาความจริงของเรื่องของซอมบี้ที่อยู่ในเมือง และก็ภาค สี่ ที่เล่นเป็นแฟรงค์เวสต์ที่ได้กลับมาที่เมืองวิลาเมตพร้อมกับค้นหาความจริงเกี่ยวกับเรื่องของซอมบี้ในเมืองนี้อีกครั้ง เป็นเกมสยองขวัญที่เล่นเอาสนุกเอาฮาเล่นเพลินๆได้เรื่อยๆ ใน Steam มีขายทุกภาค ถ้าใครสนใจก็ไปหามาเล่นกันได้นะครับ เกมที่ เจ็ด ครับมีชื่อว่า The Evil Within เกมสยองขวัญเอาตัวรอดพัฒนาโดย Tango Gameworks จัดจำหน่ายโดย Bethesda เกมจากผลงานของคุณชินจิมิคามิผู้สร้าง Resident Evil ภาคแรกจะเล่นเป็นเซบาสเตียนคาสเตลานอสที่ต้องเดินทางไปยังโรงพยาบาลจิตเวชและทำให้เขาต้องเจอเรื่องประหลาดมากมาย ภาคแรกถือว่าสนุกแต่กับดักอาจจะเยอะไปหน่อย และเกมท้าทายเอามากๆ ส่วนภาคสองก็จะได้เป็นเซบาสเตียนที่ต้องกลับเข้าไปในเครื่องตรวจจับสมองชื่อว่าสเต็มเพื่อตามหาลูกสาวและภรรยาที่หายไป เกมเล่นง่ายกว่าภาคแรก มีความกึ่งโลกเปิด มีอะไรทำมากมาย เป็นสองเกมสยองขวัญที่น่าเล่น ใจผมก็แอบกลัวว่าเกมจะโดนถอดออกจากร้านค้าในสักวัน ถ้ามีโอกาสให้หามาเล่นกันนะครับ ซื้อตอนลดราคายิ่งคุ้มครับผม เกมที่ แปด ครับมีชื่อว่า Fear เกมยิง เอฟ พี เอส สยองขวัญเอาตัวรอด พัฒนาโดย Monolith Productions จัดจำหน่ายโดย Warner Brothers Games เราจะได้เล่นเป็นสมาชิกหน่วย Fear หรือว่า First Encounter Assault Recon ที่ต้องไปยิงต่อสู้กับศัตรู และสิ่งลี้ลับที่อาจต้องเจอ ส่วนเกมภาค สอง ใช้ชื่อว่า Project Origin จะเป็นเหตุการณ์ก่อนภาคแรกไม่นาน จะรับบทเป็น Michael Brackett ที่ต้องต่อสู้กับเด็กหญิงชื่อว่าอัลมาเวดหาทางเอาตัวรอดและจัดการอัลมาให้ได้รวมถึงมี ดี แอล ซี ที่จะมีเนื้อเรื่องเสริมด้วย ส่วนเกมภาค สาม จะรับบทเป็น สอง ตัวละคร Point Man ทหารที่รับพลังพิเศษ สามารถควบคุมเวลาได้ และวิญญาณชื่อว่า Preston Fettel ที่สามารถใช้พลังจิตได้ น่าเสียดายที่ Monolith ค่ายเกมมันยุบไปแล้ว แต่เกมของทางค่ายก็ยังขายอยู่ แต่ก็มีโอกาสจะโดนถอดออกด้วย ถ้ามีโอกาสก็ไปหาซื้อมาเล่นกันได้นะครับ ตอนลดราคาถือว่าคุ้มเลยครับสำหรับ สาม เกมนี้ เกมที่ เก้า ครับมีชื่อว่า Little Nightmares เกมสยองขวัญเอาตัวรอด ภาคหนึ่งและสองพัฒนาโดย Tarsier Studio ภาค สาม พัฒนาโดย Supermassive Games จัดจำหน่ายโดย Bandai Namco เกมภาคแรกจะเล่นเป็นซิกที่ต้องเอาตัวรอดจากพื้นที่โลหะชื่อว่ามอลหลบหนีจากพวกผู้ใหญ่จิตวิปริตและเอาตัวรอดจากฝันร้ายนี้ให้ได้ ภาค สอง จะเล่นเป็นโมโน ที่มีคู่หูชื่อว่าซิกและต้องออกเดินทางเอาตัวรอดจากเมืองเพลซิตี้หรือเมืองแห่งความซีดจาง ส่วนภาค สาม ภาคล่าสุดนะครับ ก็จะได้เล่นสองตัวละครทั้งโลและอโลนหลบหนีจากดินแดนไร้จุดหมายสำรวจเอาตัวรอด ซึ่งเกมจะสามารถเล่นคนเดียวหรือเล่น สอง คนก็ได้ ผมว่าเป็นเกมสยองขวัญที่เป็นรสชาติใหม่ และก็อยากให้ลองกัน ถ้าใครสนใจก็ไปหามาเล่นกันได้นะครับ เกมที่ สิบ ครับมีชื่อว่า Metro เกมยิง เอฟ พี เอส สยองขวัญเอาตัวรอดจากภัยนิวเคลียร์ พัฒนาโดย โฟร์ เอ Games จัดจำหน่ายโดย Deep Silver ในภาคแรก Metro สองพันสามสิบสาม เราจะรับบทเป็นอาร์ติออม ที่เกิดและเติบโตในสถานีรถไฟใต้ดิน ออกเดินทางสำรวจเอาตัวรอดจากทั้งคนสัตว์ประหลาดและพิษรังสี เนื้อเรื่องจะแบ่งเป็นด่านๆ แต่ก็มีความน่าติดตาม ต่อมาก็คือภาค Last Light จะเป็นเหตุการณ์ในปี สองพันสามสิบสี่ รับบทเป็นอาร์ติออมที่ต้องเดินทางหาทางเปิดวอลชื่อว่า ดี ซิก โดยในภาคนี้จะได้ขึ้นไปบนพื้นดินเพื่อเดินทางข้ามพื้นที่ ต่อสู้เอาตัวรอดกับพวกสัตว์กลายพันธุ์ หาทางเปิดแสงสว่างและขึ้นสู่พื้นดินให้ได้ ในภาคล่าสุดกับภาค Exodus กับเหตุการณ์ในปี สองพันสามสิบหก รับบทเป็นอาร์ติออม ตะลุยโลกบนดิน พากลุ่มคนที่เรียกว่า Spartan Rangers ขึ้นรถไฟไปทางตะวันออกของรัสเซีย สำรวจเอาตัวรอด และตัดสินใจว่าจะเป็นมิตรกับฝ่ายใด ซึ่งในภาคนี้แนะนำให้ซื้อรวม ดี แอล ซี ด้วย เนื้อเรื่องจะได้ครบนะครับ ถ้าใครอยากเล่นเกม เอฟ พี เอส เน้นเอาตัวรอด เกมนี้แนะนำเลย ใครสนใจก็ไปหามาเล่นกันได้ครับ และปิดท้ายกับเกมที่ สิบเอ็ด ครับ กับเกมที่มีชื่อว่า Dying Light เกมสยองขวัญเอาตัวรอด มุมมองบุคคลที่ หนึ่ง พัฒนาจัดจำหน่ายโดย Techland ในภาคแรกจะรับบทเป็นคายเครน ที่ต้องเอาตัวรอดจากเมืองที่มีแต่ซอมบี้อย่างฮาราน วิ่ง parkour สำรวจเอาตัวรอด และค้นหาความจริงที่ว่าใครอยู่เบื้องหลังในเรื่องนี้ รวมถึง ดี แอล ซี The Following ที่ต่อยอดมาจากเกมหลัก แนะนำตัว Definitive เพราะจะได้ครบทุก ดี แอล ซี ส่วนภาค สอง จะเล่นเป็นไอเดน คาเวล ที่ต้องเอาตัวรอดในเมืองวิลดอร์เมืองที่มีคนอาศัยเป็นเมืองสุดท้ายของโลกจากการระบาดของซอมบี้ ตัวเกมนั้นโลกกว้างขึ้นศัตรูใหม่เยอะขึ้น มีอะไรมากมายให้ได้สำรวจ และก็ภาคล่าสุดอย่างภาค The Beast ที่จะได้รับบทเป็นคายเครน เหตุการณ์ต่อจากภาคแรกนะครับ และต้องเดินทางไปยัง Castor Woods สำรวจเอาตัวรอด และไปล้างแค้นให้กับคนที่ทำให้คายกลายเป็นครึ่งคนครึ่งปีศาจ แถมตัวเกมก็ดีซะด้วยนะ ทั้งสามภาคสนุกในแบบของตัวเอง ถ้าใครสนใจก็ไปหามาเล่นกันได้นะครับ ทั้งหมดนี้คือแนะนำเกมสยองขวัญที่น่าเล่นในช่วงฮาโลวีน หรือจะเอามาเล่นในช่วงเวลาไหนก็ได้ ใครที่มีเกมสยองขวัญที่อยากแนะนำก็คอมเมนต์มากันได้นะครับ และผิดพลาดตรงประการใดก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ไว้ด้วยนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อให้ไม่พลาดคลิปต่างของทางช่องผมครับ และก็สามารถสมัคร member กันมาได้ครับ ห้าสิบ บาทต่อเดือน พร้อมสิทธิพิเศษมากมาย และก็สามารถส่ง Super Thanks เป็นกำลังใจกันได้ครับ PotaePUF ขอตัวลาไปก่อนครับผม เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปครับ ไปแล้วครับ ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับผม บ๊ายบายครับ เจอกันใหม่ครับ